อ้าวลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ยี่สิบสี่ มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวาน หลวงพ่อก็ได้ ไปเยี่ยมศพ ของ แฟนของตู้ขาแม่ตู้พ่อแม่ตู้ขาพ่อตู้ขาจากไปแล้วลูกหลานนะ ตั้งเมื่อวานเนี่ย อายุก็มากพอสมควรเจ็ดสิบกว่าเกิดจะแปดสิบ แล้วก็ เขาก็มอบให้หลวงพ่อว่าจะประชุม เพลิงเมื่อไหร่ หลวงพ่อก็บอกว่า วันที่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมีแต่ อีลุงตุงนาง ในวัดของเราก็วันพรุ่งนี้ก็เป็นวัน อย่างที่เก้าอี้นั่ง วางเต็มไปหมดเนี่ย แล้วก็วันที่ยี่สิบหก หลวงพ่อก็คงจะได้ไปงาน พระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่ท่อนจังหวัดเลย แต่หลวงพ่อจะพยายามกลับมาให้ทัน ถ้าเป็นไปได้เอาวันที่ยี่สิบหกนะลูกหลานนะวันเสาร์ ก็ตกลงกันวันเสาร์นะศรัทธาญาติโยมลูกหลานที่อยู่ใกล้หลวงพ่อหลวงพ่อบอกกล่าว แทนเจ้าภาพ ถือว่าเป็นโยมอุปถัมภถากวัดเก่าแก่ของเราดั้งเดิม ตั้งแต่ที่ว่านับหนึ่งแต่ที่แรกเลยแหละตู้ขาไม่ตู้ขานี่นะ เพราะนั้น ศรัทธาญาติโยมผู้ใด ที่จะมา รำลึกถึง <laughs> บุญคุณรู้จักญาติโกโหติกาญาติธรรม ก็มาร่วมกันเนอะวันที่ยี่สิบหกตอนบ่าย ประชุมเพลิง ที่วัดของเราเนี่ยแหละ <coughs> ที่มุมที่เมน วัน ถ้าว่า ผู้ใด มีเวลาว่างนะพอมาได้นะเสียสละนะ <coughs> เพราะว่าการเผาเนี่ยก็เพียงครั้งเดียวครั้งสุดท้ายเท่านั้นนะ แม่ตุขาไม่คงจะไม่ไม่ได้มาเผาอีก <laughs> <coughs> แต่ก็ ก็ดีไม่ทรมานมาก พอเหนื่อยเข้าไปก็เลย ไปถึงโรงพยาบาลก่อนเนี่ย จะสรุปแล้วก็คือวัยชรานั่นแหละโรคชรา แล้วก็วันนี้ตอนเย็นนะศรัทธาญาติโยม ผู้ที่อยู่ในวัดของเรานั่นนะทำวัดเย็น พอหม่อม ท่านจะมาที่มาพัก แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ย วันวันที่ยี่สิบห้านะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน เตรียมพร้อมอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนั่นแหละ แต่ หลวงพ่อเห็น <coughs> โต๊ะเก้าอี้เต็นท์ ที่ลูกหลานเตรียมพร้อมก็เลยอืม เป็นที่พอใจ แต่ถึงยังไงก็ให้ช่วยๆกันดู ความสะอาด น้ำพวกน้ำพวกอะไรของเรานะให้เพียงพอนะครูบาทั้งหลาย สูบน้ำ อย่าไป ดูแต่อย่างอื่นนะเรื่องน้ำนะหัวใจสำคัญนะขึ้นไปตรวจตาดูนะไม่ใช่แบบ ขึ้นไปดู ว่ามันมีน้ำตอนนั้นไม่ได้แต่ต้องขึ้นไปดูข้างบน มันขาดตกบกพร่อง มากน้อยแค่ไหนนะให้ช่วยๆกันดู อันนี้เรื่อง ไม่ใช่น้ำประปานะเป็นน้ำวัด ระบบน้ำของวัดเพราะนั้นให้พวกเราใส่ใจนะครูบาทั้งหลายผู้ใหญ่ผู้น้อยนะแบ่งกันช่วยๆกันดูนะ มันก็ไม่หนักหนานะทางว่าช่วยกันทำเพราะเราก็เคยรับมากกว่านี้หนักกว่านี้เราก็ยังเคยมาแล้วนะ นี่ก็วันที่ยี่สิบ ห้าวันพรุ่งนี้ วันที่ยี่สิบหก นั่น หลวงพ่อก็คงจะได้ไป งานพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่ ท่อน จังหวัดเลย คงจะออกไปแต่ เช้าพอสมควรนะสุดศรัทธาญาติโยมลูกหลานพอเราอยู่ไกล ข้ามภูข้ามเขาไปก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่นะ อันนี้ก็ค่อยจงค่อยว่ากันในรายละเอียด อีกรอบหนึ่งนะ แต่ถึงยังไงพี่น้องทั้งอำเภอนายูง ที่จะมารับสิ่งของ ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวไปแล้วนะ ก็เป็นที่รู้กัน แต่ถ้าว่าแขกคนมาก็ช่วยๆกันดูเรื่องน้ำ น้ำแข็งน้ำดื่มนะ แล้วก็อาหงอาหาร ช่วยๆกันดูเรื่องอาหงอาหาร ตำสมละกงละกอมันนั่นอร่อยหมดนะถ้ามันหิวนะ ถ้ามันหิวมันอร่อยทั้งหมดนะลูกหลานนะ ถ้ามันไม่หิวนะมันก็เลือกกินนะคนสัญชาตญาณของมนุษย์ มันต้องกินของที่ดีกว่า ถ้าหากว่าไม่มีอาหารจะกินแกงบอนแกงหน่อไม้ แกงผักขี้เหล็กตำส้มละกอกินได้หมดนะอร่อยหมดนะ เพอเพอยังกินข้าวเหนียว มีแต่กินข้าวเหนียวกินข้าวสวยก็อร่อยเพราะแต่มันมันหิวใช่ไหมล่ะ นี่ก็เหมือนกันนะพวกเราก็เตรียมพร้อม เพื่อคนหิวนะ เราไม่ใช่ว่าจะเตรียมอาหารห้าดาวนะโรงแรมห้าดาวอาหาร ห้าดาวไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกหลานนะ เราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่าผู้ใดหิวก็มาทานได้ ถ้าหิวเดี๋ยวจนเป็นลมโอ้ไปวัดหลวงพ่ออิน ไม่มีอันจะกิน จนเป็นลม คอพับคอแพบ หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะ เพราะนั้นลูกหลานทั้งหลายต้อง ดูเลี้ยงดูแต่อย่าให้มันฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อเท่านั้นละให้มีอยู่มีกิน หลวงพ่อต้องการเพียงแค่นั้นนะลูกหลานนะให้ดูให้ทั่วถึงกัน ผู้ที่จะมาทำตรงก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงนงเลี้ยงน้ำก็ช่วยๆกัน แต่คิดว่าคนจะมากนะ ไม่ใช่มากระดับ จังหวัดระดับประเทศหรือระดับอำเภอ คนมากคนมากมามากระดับอำเภอเท่านั้นแหละ แต่เราคงจะรับไม่มีปัญหาหรอก ระดับประเทศเราก็เคยรับมาแล้วนะ ระดับอำเภอหนึ่งจิ๊บจ้อยนะถ้าเราใส่ใจใส่ แต่เราอย่าไปชะล่าใจอย่าไป โยนให้คนนั้นคนนี้เท่านั้นให้ช่วยกันแข่งขันไม่มีปัญหานะ อันนี้ก็ตอน การดูแล ก็ที่พักพาอาศัยก็เหมือนกันครูบาทั้งหลายก็ช่วยๆกันดู ถ้าว่าใครมามากมาน้อยก็ช่วยๆกันดูที่พักพาอาศัย อันนั้นก็จุดนั้นก็จำเป็นสำคัญ ช่วงนี้เป็นช่วงหนาวอีกต่างหาก เห็นไหมหลวงพ่อห่มผ้าห่ม เมื่อวานนี่ก็หนาวกว่าเมื่อวาน หลวงพ่อถามว่า แต่มีผู้เฒ่าคนหนึ่งว่า ยายวันนี้กับเมื่อวานวันไหนหนาวกว่ากันวันนี้หนาวกากกว่าข้าผมว่า แต่หลวงพ่อไปถามคนอื่นอีกคนเลย คนอื่นหลายๆคนเขาบอกว่าวันนี้รู้สึกว่าอุ่นอุ่นขึ้นมากว่าเมื่อวานนี้ครับว่า เออแต่ก็คงจะคู่ขี้กันนะเพราะว่าเมื่อวานมัน มันหนาว มันหนาวครั้งแรกแล้วมันก็ต้อง คนมันก็จะสะท้านหวั่นไหวนะ แต่วันนี้มันเคยชินกับเมื่อวานนี้แหละ เออถ้าจะ เทียบตามหลักก็คงจะใกล้ๆกันนั่นแหละ แต่คงจะอุ่นขึ้นมาหน่อยนึงนะ ดักความหนาว วันนั้นแขกคนมาพักที่วัดของเราเราเป็นเจ้าของถิ่นแล้วก็ต้องเตรียมผ้าห่ม เตรียมพร้อมผ้าห่มให้เพียงพอ อันนี้ก็ช่วยๆกันดูนะ หลวงพ่อเป็นหลวงปู่หลวงตามีแต่บอกกล่าวเล่าสิบนะ เผลอๆลูกหลานจะรำคาญในต่างหากถ้าลูกฐาน ถ้าหลวงพ่อไม่บอกนะลูกหลานก็ชะล่าใจบ้าง เผลอเลอไปบ้าง มีผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย แนะนำบอกกล่าวอยู่มันก็ ก็ดีนะส่วนหนึ่งแต่ก็น่ารำคาญอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ เพราะนั้นบางทีหลวงพ่อจะพูดอะไรออกไปหลวงพ่อก็กลัวลูกหลานจะรำคาญเหมือนกัน ลูกรำคาญกับหลวงปู่หลวงตานะ ทำไมพูดลำลีลำไรมากนักวะ แต่ถ้าไม่พูดก็กลัวมันจะมันผิดพลาดไปเลยพอผิดพลาดไปโอ้ตาย หลวงปู่หลวงตาเนี่ยก็ด่าอีกต่างหากบ่เนี่ย ข้าบอกแล้ว สู่เจ้านะทำไมอะไรอีก ฮะ สรุปสรุปแล้วกันนะหลวงปู่หลวงตาเป็นคนบอกคนกล่าว ลูกหลานก็เป็นคนฟัง ตรวจตราดูความเรียบร้อยเท่านั้นนะ ถ้าหาว่าต่าง ฟังต่างศึกษาต่างปฏิบัติมันก็ไม่มีปัญหานะลูกหลานนะ นั่นแหละในวัดของเรากันเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นลักษณะอย่างนี้แหละให้ช่วยๆกันดู โรงทงโรงทาน แล้วก็ ให้ตรวจตราดู ส่วนที่จะมารับสิ่งของนะคงไม่มีปัญหาหลวงพ่อไม่ห่วงหรอกเพราะทางอำเภอเขาคงจะเตรียมพร้อมแล้วล่ะ หมู่บ้านไหนต่อหมู่บ้านไหนของก็คงไม่มากเท่าไหร่ก็จัด ไปตาม ที่ได้คิดได้ตกลงกันไว้ทางท่านนายอำเภอท่านก็ ดูแล้วล่ะแต่หลวงพ่อเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับแว่นตานะนะ พวกแว่นตาพวกคนเราต้องช่วยๆกันดูด้วยนะ พวกนั้นพวกโรงพยาบาลนะ ทั้งท่านผอ.ผอ.ไก่ของเราหน่อยสงัดสงัดก็ดูๆนะ ใครเข้ามา ถ้าว่าพระสงฆ์ พระสงฆ์กันนี่แหละให้พวก อาจารย์หน่อยพวกนี้นะท่าน พระผู้ใหญ่ในวัดของเราเนี่ยช่วยๆกันดู ให้ช่วยกันดูพวกฝ่ายพระ มีชื่อกี่องค์ที่จะตรวจตรายังไง แต่ทางฝ่ายญาติโยมกันนั่นน่ะ โยมวัดก็ให้สงัดพวกหมอไก่ ให้ตรวจตาดูคนของเราคนวัดของเรามีใครบ้างที่จะเข้ามา คนวัดเนี่ยเคยมาวัดเนี่ยเข้ามาแล้วกัน ใครก็ถามเขาจะมาตรวจไหมจดชื่อจดชื่อจดชื่อไว้ คนวัดของเรา แล้วก็ทางอำเภอ เขาก็จะหาคนของเขาอีก นั่นแหละอย่าให้ขาดตกบกพร่องสรุปแล้ว ทางฝ่ายพระเนี่ยขนาดนั้น ให้ช่วยกันดู แต่หลวงพ่อเนี่ยมีแต่บอกแต่กล่าวหลวงพ่อไม่ตรวจอะไรเราคราวนี้นะ ตาของหลวงพ่อก็คงจะดีอยู่คงไม่มีปัญหา เพราะเข้าแล้วก็ตรวจฟันก็ตรวจแล้ว ตรวจตาแล้วก็คงจะตรวจแล้วคงไม่มีปัญหาอะไรนะ ให้ลูกหลานตรวจซะ หลวงพ่อฉันยังหันเสร็จแล้วหลวงพ่อก็จะหาที่พักของหลวงพ่อนะ ลูกหลานช่วยๆกันดูขาดตกหลักขาดเรือขาดตกบอกมานะ ให้พวกครูบาบอกมาโอ้น้ำไม่พอนะหลวงพ่อนะ น้ำเลี้ยงพระไม่พอน้ำส้มน้ำหวานเป๊ปซี่โคลาไม่พอนะหลวงพ่อเออเอาสั่งมาเลยหลวงพ่อก็จะบอกนะ มาเลี้ยงพระเลย มาดื่มเฉยๆอย่าเอาอย่าเอาอาบเป๊ปซี่ก็แล้วกัน อย่าไปเอาน้ำเป๊ปซี่มาอาบนะลูกหลานนะเอามาฉันไม่เป็นไรหรอกหลวงพ่อก็จะว่าอย่างนั้น <laughs> แล้วก็วันนี้ตอนสายๆอีกแต่เนี่ยโอ้เกือบลืมพูดด้วยลูกหลาน โรงเรียนราชินูทิศ จะเข้ามาประมาณ สามสี่ร้อย กว่าคนนะลูกหลานนะอันนี้กันเนี่ยเตรียมพร้อม เรื่องเอาหงอาหาร แต่ทางบ้านสวนเขาก็พร้อมแล้วล่ะนะได้พูดกันไว้แล้วนะ แต่ก็ให้แข็งขันให้ช่วยๆกันดูนะ ทุกคนนั่นนะ โยมวัดของเรานั่น ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่เป็นหูเป็นตาด้วยกัน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เนี่ยแหละเป็นทรัพยากร เป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาลูกหลานเหล่านี้แหละจะเป็นทายาทของพวกเราต่อไปภายภาคหน้า ถ้าพวกเราเลี้ยงดูเขาดี ต้อนรับขับสู้เขาดีเขาก็เป็นตัวอย่างเออ สมัยไปไปหาหลวงปู่อินสมัยนั้นน่ะ ที่นาคำน้อย ท่านให้ต้อนรับพวกเราดีกินกินอาหารเอาอร่อยอร่อยดี กินอาหารเพียงพอ เออเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาบางทีอาจจะได้เป็นคุณ คุณนาย เออเป็นเจ้าเป็นนายเป็นหัวหน้า ส่วนราชการสิ่งไหนเนี่ยเขาก็จะได้เป็นตัวอย่าง เออเวลาแขกคนคู่คนไปเราก็จะมีน้ำใจดูแล เป็นตัวอย่างที่ดีของ ต่อไปภายภาคหน้า นี่แหละถ้าเราต้อนรับดูแล เป็นมันก็เป็นเยี่ยงอย่างที่ดีของลูกของหลาน แต่พอต่อมาเลยมีตาเขียวปัด <laughs> ตะหลิวเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา จนนักเรียนเข้ามาใกล้ไม่ได้ เขาเห็น ไม่น่าจะไปเลยวัดเนี่ยก็จะว่าอย่างนั้นอีกใช่ไหมเออเพราะอะไรเพราะ พวกผู้เฒ่าผู้แก่ไม่มีน้ำใจไม่มีเมตตานะ สิ่งเหล่านี้เราต้องช่วยๆกันคิดนะศรัทธาญาติโยม แต่จตุปัจจัยทุกปี ราชินูทิศบางทีก็ถามหัวหน้า ครูบาอาจารย์ก็ถามปีนี้หลวง หลวงตาจะเอาจตุปัจจัยทำอะไรก็ถาม เออเอาปีนี้ ช่วยทำกำแพงนะกำแพงพัง วัดของเราพังลูกหลานเอามาช่วยซ่อมวัดนะปีนี้ ปีนี้แหละเจ้าข้าเออปีนี้เออเอาไปทำศาลาหลังนี้นะมุงละทำศาลาหลังนี้นะ จะมี ช่วยอะไรเท่าไรก็เท่านั้นละแต่มาช่วยสร้างศาลา บางปีเออเอาทำยังไงเออสร้างเจดีย์ของหลวงตานะลูกหลานนะ มีส่วนร่วมในการสร้างเจดีย์หลวงตา แต่ปีนี้ปีนี้จะทำอะไรหลวงพ่อคิดไว้แล้วนะปีนี้จะจะสร้างกุฏิปีนี้ จะสร้างกุฏิฝ่ายอุบาสิกานะ แต่หลังหนึ่งก็มีเจ้าภาพอีกหลังหนึ่งนะ เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นสมบัติของฝ่าย ฝ่ายอุบาสิกากันพอดีแหละนักเรียนก็เป็นอุบาสิกาใช่ไหม ต่อไปภายภาคหน้านักเรียนเหล่านี้ก็ เออเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นคุณนายหรือว่า มาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม ก็ได้มาพักกุฏิ ที่ตัวเองได้ออกทุนมาออกทุนไว้ นี่แหละ ปีนี้จะเอาสร้างกุฏิฝ่ายอุบาสิกานะ ถ้าได้มามากน้อยนะ ถ้าได้มาสักล้านสองล้านก็ดีเหมือนกันนะลูกหลาน แต่ได้มาแค่แสนสองแสนเนี่ยว่า ปีปีนี้หลวงตาจะได้จะได้ใช้เงินมาก ถ้าลูกหลานออกมาให้สักล้านสองล้านก็ดีนะ ไปเอาอย่างไงยังลูกหลานยังไม่ได้ทำงานใช่ไหมล่ะ ลูกหลานยังเป็นเบบี้อยู่ เออถ้าเอามาขนาดนั้นก็ต้องเอาเงินพ่อเงินแม่ มามาให้ ไม่เอาแล้วลูกหลานไม่ต้องหนักใจหลวงตาก็พูดไปอย่างนั้นละ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นละลูกหลานนะ แต่ก็ช่วยๆกันดูนะประมาณสักสิบโมงคงจะมาถึงรถบัสคงจะเข้ามาลูกหลาน โรงเรียนราชินูทิศโรงเรียนประจำจังหวัดอุดร โรงเรียนผู้หญิง อุดรพิษเนี่ยเป็นโรงเรียนผู้ชายนะนักเรียนตั้งหลายพันคนนะ แต่ราชินูทิศเนี่ยเขาเป็นโรงเรียนที่ กุลสตรีของเมืองอุดรนะ นักเรียนตั้งหลายพันคนเหมือนกันทั้งฝ่ายผู้หญิงนะ อันนี้ก็ช่วยๆกันดูแลนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมพระเณรนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรวันนี้จะพูดแต่เรื่อง ตอนตอนรับขับสู้วันนี้นะ สัพพโรคาวินิมุตโต
สัพพสันตา
ปาวาสิโต สัพพเวรมาติกันโต นิ มุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขีทิ กายยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิต วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ปาลา กะโตเวปัสสนานัง
อากังธัมมังวิจารตัง
อาเกบุเทปัสสนานังดาขีเนยเยอนุตตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรังกุปัสเมสุเก อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตตเร อากาสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุจวันโนจายยาโซกิติสุขังบลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เทวะภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมดติติภวะตุสัพพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามบามุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพ
พเทวตา
สามบาธรรมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สามบาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปะโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา